เดี๋ยว
ออก
ไม่ต้องนั่งก็ได้
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะ
งั้นถ้าลุงเอาเคาน์เตอร์ลุงจะเห็นอิฐทั้งหมดเลยครับ
พอพอ
อยู่กับแอดมินชายเกิร์นะครับ
เวลาหยิบเวลาเอื้อมมัน
มาอัปเดตร้านเตี๋ยวสมพรปากนะฮะ
ไม่ยากลุงเราก็เลื่อนตู้ไปใกล้ๆทางโน้นสิ
เคาน์เตอร์จะออกแบบยังไงดี
ห่างไกล
ไม่ไม่มันไม่เยอะหรอก มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ก็จะเป็นเสาบลูทูธ
พอดีแหละ
ก็เมื่อ
อันนี้มันวางไว้สามแผ่น
แปดสิบเซน
แปดสิบแผ่นมันเจ็ดสิบห้าตีไว้ข้างละห้าตีข้างข้างละสองเซนเพื่อเพื่อรับไอ้ตัวที่จะเท
พี่เอาแผ่นนี้ดีกว่าไหมแผ่นซีเมนต์พื้นเราน่ะ
ชิด ผมมาแล้วไอ้ชิดก็บอกอยู่
ตัวนั้นแหละเบาเบากว่าแผ่นพื้นอีก
มันเบาอยู่แต่มันทีนี้มันสีแอนบอลล่ะครับ
ไม่แอนครับยี่สิบเซนไม่มีแผ่นยี่สิบหนาขนาดเนี้ย เราขึ้นไปเหยียบยังไม่หักเลย
เชื่อเขาเชื่อเขา
ถ้าลุงเอาแผ่นผมก็
วางเคาน์เตอร์ได้เลย
ได้ครับมันสั่นก็ได้
ใช่
แน่แน่ที่ลุงมานี่เชื่อเขาเชื่อเขาเลย
ก็เอาแผ่นนั้นก็ตียาวแต่มันก็ต้องตัดด้วยครับบัดนี้
ฮะตัดเราตัดได้แต่
เมื่อเช้าเถียง
ไม่
ว่ามันไม่ต้องใช้แผ่นไง
ที่บอกว่าเชื่อเขาเชื่อเขาอะ
ถ้า
เราไม่ต้องใช้แผ่นมันดิ
ยังไงเขาก็ไม่เชื่อใครไง
ถ้าไม่งั้นนะลุงก็ไม่ต้องทำเต็ม ไม่ต้องทำเต็มแปดสิบก็ได้
เอาแปดสิบก็ได้ แปดสิบก็ได้เราตัดไปเลย
อ้าว อันนี้อีกคู่หนึ่งนะครับผม
ก็แปดสิบก็เท่านี้แหละครับนี่มาฮอดข้างหลังลุงอ่ะ
อืม
เมื่อเช้าก็ไป
คือแปดสิบ
แล้วแล้วมันมันโดน
คู่หนึ่ง
ครับ
ความชื้นได้ใช่ไหมแผ่นนั้นอ่ะ
ได้ครับ ตากฝนยังได้เลยครับ
ไม่
นั่นเห็นไหมบอกแล้วเชื่อเขาเพราะเขาไม่เชื่อใคร
ตากฝนขึ้นมาเหยียบยังได้เลยครับ แผ่นหนายี่สิบเซนอ่ะ
นั่นเห็นไหม
มันเป็นซีเมนต์
อืม
นั่น
แปะ แปะหนีบ่ครับ
อันนี้คือเราทำเหมือนกับเคาน์เตอร์ไงเราวางของแบบ
ไม่ให้ แต่ผมไม่ได้วางตรงนี้ด้วยครับไอ้นี่เป็นน้ำปูนด้วยครับ
วางถ้วยวางอย่าง ไหน
ปูน เพราะว่าเวลาลุงวางแผ่นจะวางแค่นี้เองด้วยครับ จากนี้มาหานี่แปดสิบเซน ตรงเนี้ยเราต้องวางเหล็กมาเพื่อให้ปูนมันเกาะกันกับอิฐผนังให้มันยึดหน้าเดียวกันไว้ครับ มันจังสิมันจังสิแน่น ถ้าลุงเอามาแปะชนปุ๊บลุงปิดตัวนี้ไว้น้ำปูนบ่ลงอิฐบล็อกบาดนี้มันสิจับมันสิจับตรงไหนล่ะครับต้องให้มันกินนี่น้ำ
เอาก็ ก็สูงแล้วไง พี่สูงเลยไหมก็
สูงอีกก้อนหนึ่งครับ
เชื่อมเหล็กใส่เลยนี่ เชื่อมเหล็กรัดไปเลย เหล็กมานี่
นี
แล้วก็คานนะทำก็ใส่แบบรัดคานไปเลย
่
คานผมมาสิอยู่สุดด้วยครับรัดรัดหัวเลย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วสูงแล้วผมว่า นี่ก็สูงแล้ว
หมอพื้นพื้นเคาน์เตอร์อยู่ซ้ำนี่ครับนี่พื้นเคาน์เตอร์ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นแผงกั้นขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งนี้ครับมันจะกั้นด้านหน้าไงครับ
เป็นเป็นเป็นที่กั้นใช่ไหม
ปลา
เวลาเราวางพริกน้ำปรุงน้ำปลาอะไรเงี้ย
กั้นไม่ให้ใครเห็นอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่
กั้นขวดไม่ให้มองเห็นขวด
กั้นด้านหน้าอีกแถวหนึ่งครับยี่สิบเซนน่ะ
อืม
พี่
ก็หนึ่งอีกก้อน
อ๋อเข้าใจเข้าใจ เข้าใจแต่ก็ต้องทำ
มันมันมันสิกันกันอีกมันเนี่ยครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
ทีนี้ผมเลยจะเอาคานอ่ะไว้ข้างบน
จะเอาบล็อกเหรอไม่เอาอย่างอื่นนี่มันเป็นวัสดุอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้บล็อก
ที่ไม่ใช่บล็อก
บล็อกเขาขัดหลบหลบขาวไหมครับ ขัดหลบเลยงามครับ มันเป็นสไตล์
อ้าวเมื่อเช้าก็คู่หนึ่งนะครับผม
พี่เหนื่อยนะกัดล็อกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าไหนๆลุงก็จะฉาบอยู่
เมื่อเช้าคู่หนึ่ง
ไอ้ชัย
แล้ว
นะกลับไปเคลียร์กันมานะฮะอันนี้คู่ใหม่นะฮะ
ไอ้ชัย ทำนั่นแหละจะได้อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
คู่ใหม่ คู่ใหม่
สโลแกนนี้
ไม่ลุงผมว่า
เหนื่อยพี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
ไม่หลบอ่ะหลบอ่ะคือยังไงเราก็ฉาบอยู่แล้วไงครับ แต่เราไม่ต้องไปลงฟอง เราลงฉาบเสร็จเราลงหลบทับไปเลยจบเลยครับ หลบแบบมันขัดง่ายกว่านะ ง่ายกว่าฉาบด้วย
เอาโล่งๆแบบนี้ไม่ดีเหรอ หน้ามันนะโล่งๆแบบนี้เหมือนโต๊ะในบ้าน
โอ้ย
ไหวของบ่ได้
บดีครับ มันไวของไวอย่างไรมันมันบ่มันต้องบังตา
พายุไม่ค่อยลงหรอกที่นี่น่ะ
มันบังตาจากหน่อยแนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนโคกน้องนาเจ้าพายุลงนิดเดียวก็ล้มแล้ว
ยุลงลง ลง
นี่
เอาที่บางตาอย่างที่ไอ้
มันแรงมากเลย
สรุปแล้ว
ชัยว่าดีแล้ว
เนี่ยบังตาเนี่ยเวลาลุงตั้งขวดตั้งน้ำพริกอะไรมันก็จะจะช่วยบังตาพื้นมัน
อ่ะลุงช่างก็มาดูงานมาตรวจงานนะคะ
เอาแล้วเวลายื่นหม้อถ้วยก๋วยเตี๋ยวให้
อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
FC ล่ะ ลูกค้าน่ะหรือก๋วยเตี๋ยวยื่นช่องไหนอ่ะ
ยกไปเลย
ถ้าทำอย่างนั้นเราก็ทำได้ครับทำชั้นวางอีกตัวหนึ่งก็ได้เล็กๆ
เออ ทำชั้นไหน
กั้นกั้นครึ่งหนึ่งก็ได้งั้นน่ะ
เออกั้นเป็นแค่บางจุด
อย่างนั้นก็
บางที่จะวางพวกถ้วย อันเนี้ย อันนี้มันก็ไม่ได้ล้มนะวางนะ
แต่มันก็มาทำทางนี้บางตาเนี่ย
อย่างนั้นตู้นี้มัน
กันแค่นู้นก็ได้
โชว์
บางตาต้องมา
แค่ล็อกนั้นก็ได้
อย่างนั้นตรงนี้ก็
ทำตรงแถวพี่
ล็อกนี้ปล่อยไว้
เราก็ก่อไว้สอง
เดี๋ยวนะ
ล็อกนี้ปล่อยโล่ง
ก้อน
ปล่อยโล่งตรงไอ้ชัยอ่ะ
โชว์ ขวดซีองซีอิ๊วอะไรมันก็ไม่น่าเกลียดหรอกพูด
เอาปะ
ไม่เผื่อจะใส่ชูรสเยอะๆไง
ถึง
จะได้ไม่มี
ไม่ไม่มีเติม
ไป
ใครเห็น
ชูรสครับ
โอ้ไปผมจะ
ชูรสเบ็ดเสร็จตั้งแต่อยู่ในหม้อแล้วครับตั้งแต่อยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้ว
ก็แน่ๆ
ไม่มีครับ ไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวไหนเอาผงชูรสมาโชว์
เขาจะบอกไม่ได้เติมใช่ไหม
เอา
ไม่เขาจะมีแค่
เอาไม่ต้องใส่
ในน้ำซุป
ซอสพริกน้ำส้ม
ก็ได้ ไว้กันว่างสวยก๋วยเตี๋ยว
เอางี้
แล้วก็
มีวิธีเดียว
พริกอะไรพริกกลางอ่ะพริกซอสพริกพวกนั้นอ่ะ
ให้มันสวยเลย ไหนๆบ้านลุงก็มีระแนงที่เหลืออยู่แล้วล่ะ
อืม
เอาเหล็กมายิงปุ๊บเลยยิงระแนงเลยครับ เป็นระแนง
มาเอาไปยังวัสดุอื่นมันจะดีกว่าไหมจะดีกว่าจะสวยกว่าไหม
ก็เอาระแนงครับระแนงระแนงไม้สักบ้านลุงไงที่เหลือมันไม่ได้ใช้
งั้นก็เอา พี่พี่ก่อให้เต็มเลยพี่ตัวนี้ก็ก่อเต็มตัวนี้
ครับ อันนี้มันก่อเต็มแล้วครับที่โกวางยา
ทีนี้เราเชื่อมเหล็ก
แหมโทษผมเฉยเลยคนนี้นี่
นะ
ครับ
คนนี้
ทีนี้เราเชื่อมเชื่อมเหล็กใส่แล้วก็
ช่วงเด็กก็เทคานเลยครับงั้นนะ
เอ่อเทคานเลยเทคานเอาระดับเลย
โอเคเดี๋ยวเย็นนี้จะได้เท
ตามนี้นะ FC เนาะ
ครับเทคานเอาระดับเลย
นะคะก็สำหรับคลิปนี้
ทีนี้ลุงต้องเอาแผ่นตัวนั้นมาให้ผมก่อน เพราะว่าผมจะวางแล้วก็ปรับพื้นตรงนี้ว่าตรงไหนมันสูงมันต่ำจะได้เอาปูนอัดไว้ให้มันเป็นตัวระดับของมัน
อ่ะลุงช่างก็มาดูนะสรุปแล้วก็ตามที่
เอา
เอ่อคุยกันนะคะ
ก็ ตอนนี้ก็เอาระดับแล้วเนี่ยก็เอาเลเซอร์ยิงเลยก็ก็ได้ดิ
ได้ครับ
เออ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ได้ครับ
มันจะมีปูนอะไรอีกอะพี่ก็ก็ทำคานรัดเนี่ยมันก็เอาระดับอยู่แล้ว จะเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ต้องเอาให้มันได้อยู่แล้ว สูงต่ำมันจะเท่ากันอยู่แล้ว
โอเคงั้นก็เดี๋ยว
แล้วเวลาพี่เข้าแบบเอาแบบไม้มาใส่พี่ก็ดึงทางไหนต่ำทางไหนสูงแล้วก็เทปูนให้เต็มเลยใช่ป่ะ
ครับ ได้ครับ แบบนั้นเลยครับทีเดียวจบ
ใช่ อืม
มันก็จะกินล็อกเนื้อเดียวกันหมดเลยคนนี้ก็จะวางเหล็กยึดเป็นหาตัวคานด้วยครับ
ครับ อืม ใช้เหล็กยันเหล็กใส่กันเลย
พอดีลุงมีไม้เหลือเยอะอยู่ตรงนั้น ที่เศษซอยที่ลุงบอกเมื่อเช้าพอดี
เยอะอยู่ข้างห้องน้ำหลังห้องน้ำแล้วก็เหลือเยอะ
นั่นแหละครับ
ไม้ที่ทำไอ้แท่นใบายสีเมื่อกี้
แล้วแล้วพื้น
ยี่สิบกว่าแผ่น
พื้นตรงนี้ก็คือสรุปเทปทับปิดหลังเลยบ่ครับหรือจะเอาแผ่น 4 เมตรตรงนั้นมาตัดใส่เอาตรงนี้มันวัดน้ำหนักได้แล้วครับผมที่เป็นอ่าง ถ้าเอาสองแผ่นก็เอาสองแผ่นมาวางเลยครับ
อาจารย์เอกงานอยู่ติดเดี๋ยวนี้ ตัวนั้นใช่ไหม
ครับ
แผ่นสำเร็จตัวนั้นใช่ไหม
ยังถกกันเจ็ด
ครับตัดมาเลยเหรอครับ เอายกมาแล้วก็มาตัด เพราะว่ามันสองเมตรแผ่น
คู่ที่สอง
คู่ที่สอง
แผ่นเดียวก็พอแผ่นเดียวมันได้มันได้สองแผ่นเล็กสี่เมตร
ขอบคุณ FC
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นห้องยาวอยู่แล้วครับ
แผ่นมันเท่าไหร่ สามสิบเซนป่ะ
คู่คู่แรกก็เป็นแอดชัยกับแอดชิด
สามสิบ สามสิบห้าครับ
สามห้าป่ะ
นะฮะ
สามสิบห้า
หาข้อตกลง
สามสิบห้าก็ได้เจ็ดสิบเนาะ
เรื่องเคาน์เตอร์ไม่ลงตัวนะ
ครับ
ก็ต่อคู่
ลุง
ก็เอามาก่อไว้ตรงเนี้ยครับ
ที่สองแล้วนะฮะ
มาก
แอด
แล้วก็
ปัญหา
ชัยกับลุงช่าง
เทนั่นเลย ผมจะได้ก่ออิฐขึ้นมาให้มันเป็นอ่าง แล้วตรงนี้ก็ขึ้นมาอีกก้อนหนึ่ง
ขอบ
ปัญหาเรื่องหม้อหม้อ
ครับ ครับ ก็เผื่อเทปูน
ยี่สิบเซนครับ
ยึดขอบด้วยครับ
ยี่สิบเซนโอ้ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
หิวเข่า
ร้านไหนร้านไหน ร้านไหนยี่สิบเซน
หิวเลย
หิวเข่าหิวเข่า
เมที่บ้านไปเซ็ตต้มน้ำไหม
โอ้ยหิวข้าวยังไม่กินข้าวเช้าด้วยนี่
คุยงาน
หิวเข่าด้วยนี่
กินแต่ละเพลเลย
นายเคยกินข้าวมากินข้าวก่อน
ลุงช่างยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย
เอ๊ะ
ก็ยังไม่กินข้าวเช้าด้วยดิ
ได้ละเขาอยู่ใส่ภูเขาหมดแล้ว
อ่ะตามนั้นพี่
ปลาปลาย่างจน
มาแล้ว
แห้งหมดแล้ว
โอ้ใหญ่โพด
มาแล้วเห็นไหม
ตามลุงช่าง
เดี๋ยวเส้นใหญ่
เปียกหมดเลย
น้ำแข็งมีไหมพี่แข็งใสแล้วเนี่ย
ด้วยนะ เดี๋ยวเส้นใหญ่
ใจเอ็มเอาไหมชิดเอาเป้า
มีมีออเดอร์ไหมหรือไม่มี
มีค่ะมี
โอ้มีเอา
มีมีเอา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 
ถ้าไม่มีจะได้จ่าย
เออเคลียร์เคลียร์พื้นที่ให้เพิ่นนั่งเลย
แล้วก็เสือพัดลมเราจะติดตรงไหนบ้างเดี๋ยวช่างเขาไปล้างแอร์พี่แอนเสร็จก็ให้มาติด
จ้าลูก เอาหิวข้าว เอาข้าวหนูอยู่อยู่ในร้านเลยลูกข้าวไก่ทอด
เอามุมนู้นต้นหนึ่งใช่ไหม ดีไหม
ไม่นะ
หรือมุมไหน
ตรงกลางดีกว่า
ฮะ
เนี่ยมุมนี้
ไอ้ ไอ้พวกไอ้ข้าวไก่ทอดร้านนี่ไหน
มันมันมันจะส่ายไม่ทั่วนะ
อ๋อจะไว้ใส่กันอยู่หันแล้ว
โอ้อยู่อยู่บนจานเลยเหรอลูก
หมายถึงว่า
ถ้ามดไม่กินเบิดปาก
ถ้าเราติดบริเวณเนี้ย มันจะส่ายอยู่อย่างเงี้ยส่ายไปไหมไปอย่างเงี้ย หน้าพัดลมอ่ะ ตัวนั้นมันก็จะส่ายเหมือนกันตัวเนี้ย
มีกี่ตัวครับ
มีสองครับ
ถ้าถ้ามุมนั้นมันจะสายออกข้างๆ ไป
เอ้าสร้างไปใช้เหรอล่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
มันก็ร้อยแปดสิบองศาที่มันส่าย
ล่างแอร์พีแอน
โอ้ไปล้างแอร์พี่แอนก่อนบ่
มันก็จะส่ายมาที่โต๊ะนี้ กลับไปตรงโต๊ะนู้น
ถ้างั้นเดี๋ยวรอรอให้ช่างเขาลองเสนอความคิดเห็นมา
พี่ก้าเหรอ ครับผม
หรือจะติดตรงนี้ติดตรงนี้มันก็กันไม่ได้เพราะเรายังยังไม่ใส่น้ำยังไม่ใส่กันน้ำแต่ถ้าอยู่ระดับนี้มันก็ใส่ได้แค่สามโต๊ะนี้
อืม ใช่
หรือว่ายังไง
ย่ามะเขือเทศหาให้พี่มนต์มีเบิร์ดระบอกมะเขือเทศบักนาว
เดี๋ยวรอดู ถามช่างก่อนก็ได้ทั้งนั้นนะ เผื่อเขาเคยไปติดหลายที่เขามีไอเดีย
นี่
อ่ะ มาดูเมนู
ค้อนปอนอยุทไทยรถพระยาพ่นเลย
ตอนนี้บ่ายสามแล้วนะฮะ เมนูคือมื้อเช้านะเนี่ย
บ่แล้วค้อนปอนใส่รถเหรอ
โอ้ยปวดโค้เนาะ
อะไรเนี่ย เมนูอะไรเนี่ย
เจ้าสิจงให้หยัง
อุ้ย
ตัดให้มันเป็นฝุ่น
ตกใจทำไม
ตัด
โอ้
ตัดให้มันเป็นฝุ่น
คุณปิยาเนี่ย
ชิ้นใหญ่ใช่ไหม
ค้อนปอนทุบทีเดียวเลยแล้วเออ
บวชฟักทอง
ชิ้นใหญ่ใช่ไหม
ไหนมีอะไรย่ากับข้าว ปลาย่าง
ใบลูกหมูอยู่ อยู่ตรง
มันเป็นฝุ่นยังไงวะ
ไฟพอดีค่อยนึกว่ากลัวมันอ่อนอะตั้น
บอกผมผมอีกคนใส่เองผมเลยหัวมันผิดอยู่
อันนี้มันทอดหรือย่าง
กินข้าวยังอ่ะกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าจะไปกินบ่
ไม่ เดี๋ยวจะไปพังร้านมัน
กินทุกกี้
มันจะได้ไม่ต้องขายก๋วยเตี๋ยว
กินทุกกี้
เขาจะได้อยู่กับเราตลอดเวลา
บอกพิกัด ยอดขายน่าจะดีอ่ะดูแล้ว
อะ
ยอดขายดีแน่นอน
เออเออค่อยว่าไม่มีใครเข้าตรงนี้เราจะชวนไปที่อื่น
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
มากินข้าวมาเสือ
ครับ
จิ๊บ.